เอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับ ถ้าใครรู้แล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ไม่ดราม่ากัน ขอบคุณครับ ว่าด้วยเรื่องไฟ ไฟโชว์ในรถที่เป็นรูปแบตเตอรี่อ่ะ ถ้าแบตไฟรูปแบตโชว์เลย ก็คือตัวนี้นะ ที่ถอดออก สันนิษฐานว่าตัวนี้ได้เลย ก็คือไดชาร์จ มันไม่ชาร์จ ไฟมันก็เลยเด้งโชว์เป็นรูปหม้อแบตเตอรี่ แนะนำถ้ายังพอวิ่งได้ก็วิ่งหาอู่ได้เลย เพราะว่าถ้าไฟหมดหม้อ มันก็ดับ เพราะมันไม่มีไฟชาร์จเข้าหม้อแบตเตอรี่ อันนี้แนะนำนะครับ จัดการเปลี่ยนลูกใหม่ ตามคลิปเลยครับอันไหนที่พูดผิดไม่ถูกก็แนะนำกันได้นะครับ
ไอ้เหี้ย
รถไฟฟ้าไหม
แต่วันที่ปิ๊กแค่นิดเดียวอ่ะ ปิ๊กแค่ไอ้ อะไรวะ พลาสติกเกต ไอ้แดงเกตอ่ะ เหี้ยแต้งแค่ แปดจุดเองไอ้เหี้ย จุดแบบจุดจริงๆด้วยนะไม่ใช่แบบว่าเชื่อมไม่ใช่แบบลากด้วย นะ ตัวไหน โอซุกะ โคตรจะกะโคตรจะถูก ถอดล้อฝั่งขวา ถอดซ้ายขวาเลยก็ได้อ้วน ว่าทีมล้อให้หน่อยดิ